แพทอุ้มน้องเรซซิ่งเที่ยวทะเลโชว์หุ่นเด็ดอึ๋มสุดแซ่บเลยครับ ก่อนจะฟังข่าวนะครับช่วยกดไลค์ให้กำลังใจในการนำเสนอด้วยนะครับพร้อมแล้วก็มาฟังกันเลยครับ อายุครบสองขวบเต็มๆไปแล้วเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับสำหรับน้องเรซซิ่งลูกชายของคุณแม่แพท ณปภากับคุณพ่อเบนซ์อัครกิจหรือว่าเบนซ์ เรซซิ่งนั่นเองครับที่วันนี้นะครับอ่าก็ได้มาเห็นโมเมนต์ของครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งนะครับผม อ่ะนี่ก็คือคุณแพทนะครับอู้เรียกได้ว่าดูหุ่นของเธอสิครับ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยครับอุ้ยสักขี้ข้างเลยครับเพื่อนๆใช่ไหม เพื่อนๆเขาผมได้ยินมานะว่าคือเพื่อนผมบอกว่าสักขี้ข้างนี่เจ็บนะ เออนี่ ดูน้องเบนดิ เออ เป็นไงเป็นไง อ่าประมาณนี้ครับแต่ล่าสุดนะครับแพท ณปภานะครับก็ยังการันตีได้ว่าเธอนั้นยังคงแซ่บเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในทริปฉลองวันเกิดให้น้องเรซซิ่งเนี่ย ก็มีแท็กทีมไปเที่ยวทะเลกันที่พัทยาด้วยนะครับผมเนี่ย แล้วก็สาวแพทนะครับได้อวดหุ่นในแบบชุดชุดทูพีซนะครับผมอ่า ที่ถึงแม้จะสวมกางเกงทับนะครับแต่ว่าท่อนบนก็เซ็กซี่ทะลักให้หนุ่มๆได้ใจสั่นกันแบบนี้เลยครับผมครับแล้วถ้าหนุ่มๆนะครับจะพากันไปต่อคิวจีบแม่แพทแล้วก็ <laughs> คงจะไม่แปลกนะครับผมเพราะว่าเอาเป็นว่าเด็ดเผ็ดแซ่บร้อนขนาดนี้นะครับอ่ะดูคลิปกันสักหน่อยเลยกันนะครับผมครับ นี่ดูสิดูสินี่ ประมาณนี้ประมาณนี้
อวดหุ่นกันใหญ่เลยอะไรอ่ะ
เออ
ดันทำไมอ่ะ
นี่ อ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับผมครับ นี่นี่นี่ดูรูปนี้กันชัดๆอีกหน่อย จมูกโด่งมากอ่ะที่รักเออทุกคน เออ นี่ดูใส่แหวนดิเห็นไหม แหวนเพชรอ่ะโอ้ยเฮ้ยมีใส่สองวงเลยเหรอ คนแพทใส่แหวนสองวงเหรอ นี่ครับก็บรรดาเพื่อนๆเนาะ นี่ฮะ เอาคนแพทใส่รองเท้า อ่าศอกรองเท้าผ้าใบคนเดียวครับ เนี่ยเป็นไงฮะ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะนี่ฮะ นี่นี่ในแบบในแบบ <laughs> นี่ครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับเนาะครับเนาะ อ่ะโอเคครับ สุดท้ายนี้ครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมและถ้ายังไงก็ขอกราบขอบคุณข้อมูลจาก tvpoolonline ด้วยนะครับลิงก์ข่าวจะอยู่ในรายละเอียดด้านล่างเนาะใครมีอะไรสงสัยก็พูดคุยกันได้นะครับถ้ายังไงเราเจอกันในคลิปต่อไปแต่อย่าลืมกดกิ่งแล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ